เบิ่งไส้กรอกแพรวา เตรียมของแต่เช้าพี่น้อง เอาไส้กรอกมาผึ่งก่อนครับผม จัก 6-7 โมง เพิ่นจั่งสิย่างครับผม ตอนนี้ก็เอามาผึ่งให้มันก้ามจักหน่อยครับผม ตอนเช้าๆ เดี๋ยวตาหน่อยก็สิก่อไฟครับผม เพื่อเราสิออกไปแจกโรงทานประมาณ 10 โมงนี่แหละครับผม เพราะว่ามันหลาย มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใช้เวลาย่างเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงพู้นครับผม ย่างใส่ถุง แพ็คใส่ถุง เป็นชุดๆ ครับผม นางเอกของเราก็เตรียมหั่นผักครับผม นอนเพิ่งตื่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นตื่นเช้าอยู่แล้วแพรวา ตื่นเช้าส่ำตาหน่อยนั่นล่ะ ตาหน่อยตื่นเช้าอยู่ครับผม แต่ว่าบางเทื่อก็นอนต่อ <laughs> เพิ่นตื่นมาเตรียมผักเตรียมอันนี้ เฮ็ดเป็นใส่ถุงไว้เป็นชุดเป็นชุดแหมเนาะ เราก็สิใช้เวลาย่างประมาณเหยียบ 2 ชั่วโมงพู้นแหล้วเนาะแม่เนาะ
ชั่วโมงกว่าๆ พู้นแหละ
เพราะว่า
มันหลาย
มันหลายพี่น้อง
ใส่ผักใส่ถุงไว้ก่อน
เอาผัก เตรียมผักเตรียมนี่ใส่ถุงก่อน
เพราะว่าเราสิเฮ็ดเป็นชุดเด้พี่น้อง เราบ่ได้แจกแต่ไส้กรอกเด้ เราสิ
เรา
ใส่ผัก
ใส่ผักใส่
เป็นชุดเป็นชุดไป
ครับผม
มันต้องครบแหม
จั่งสิแซ่บ พี่น้อง จั่งสิแซ่บ
ก็สิเอาแต่ไส้กรอกไปเพิ่นมันก็บ่แม่น
มันต้องมีเครื่องเคียง เครื่องคู่กันเนาะ แต่ว่าก็ล้างทำความสะอาดผักก่อน หั่นผักก่อน
หั่นแล้วก็ต้องเอาไปล้าง
ครับ อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยสิเก็บภาพบรรยากาศ คลิปนี้คลิปย่างเตรียมของแบ่งเป็นชุดๆ เมื่อคืนก็มีหมอลำ ตาหน่อยเก็บภาพไปเบิ่งอยู่ ตาหน่อยบ่ทันลง เพราะว่าตาหน่อยต้องไปลงอินเทอร์เน็ตของ เขาเอิ้นอินเทอร์เน็ตอิหยังแม่
ประชารัฐ
อ๋อ ประชารัฐกลางหมู่บ้าน
บ่มีเน็ต
บ่มีอินเทอร์เน็ต
ต้องไปลงอาศัยเพิ่น
อาศัยประชารัฐนะ เน็ตประจำหมู่บ้านแหมพี่น้อง เน็ตหลวงแหม โอเค เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิดังไฟเนาะแม่เนาะ ให้ไส้กรอกมันอันนั้นก่อน เพราะว่าแพรวายัดแล้ว แพรวาใส่ตู้ไว้ ตู้ทำความเย็นไว้ ให้ผึ่งให้มันเซ็ตตัวก่อน ผัก ทำเป็นชุดๆ ชุดละจักไม้แม่ ชุดละสองไม้เนาะ
สองไม้
ชุดละสอง ชุดละคู่
เรามาเป็นคู่
เรามาเป็นคู่ แล้วก็สิมีน้ำส้มเกล็ดหิมะ ก็เพิ่นก็สิเอามาส่งประมาณ 9 โมง 10 โมงนี่ละ ครับผม
เฮาก็พอดี 9 โมงเฮาย่างแล้ว เฮาก็ออกไปเลย
เออ ครับผม เดี๋ยวตาหน่อยสิเก็บบรรยากาศเป็นช่วงๆ ให้เบิ่งเนาะ
แจกไส้กรอกเบิดแล้ว เฮาก็แจกน้ำต่อโลด
ครับ ก็แจกน้ำแล้วเฮาก็เบิ่งเพิ่นเฮ็ดพิธี
แม่น
แต่ว่าตาหน่อยมื้อคืนตาหน่อยไปสวดอพิธรรมบ่
โอ้ มื้อคืนไฟดับ
ไฟดับ ไฟดับตอนสิจบเนาะ
ดีว่าข้อยนั่ง
มาติกาบ่
ดีว่าข้อยนั่งอยู่นอกๆ พี่น้องเอ้ย
ไฟดับมืดตึ๊บเลย
บึ้มลง
ศาลาบ่ ศาลาพ่อใหญ่กล้วยหมดเลย เออ
ศาลาไว้ศพปู่กล้วยมืดตึ๊บ
<laughs> หม่องอื่นติดเตี้ยติ ก็อาจสิผิดพลาด สายไฟ
สายไฟหลายเด้
ว่าเพิ่นปิดปรับปรุงอาจสิสายไฟค้าง สายไฟขาด ต้องแก้ไข ครับ เตรียมของแป๊บนึง แปลว่าเตรียมผักพี่น้อง ล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้ว แล้วก็มาเตรียมผัก
ใส่ตะหน่อยก่อไฟให้แล้วพี่น้อง จักหน่อย เตรียมผัก
เฮาย่างแล้วเฮาก็สิใส่ถุง
แม่น ย่างแล้ว
ใส่ถุง ใส่ถุงทีละสอง ทีละสอง เฮาก็ใส่
แล้วก็มาใส่นี่
ครับผม ใส่กับผัก กับผัก กับผัก
เฮ็ดบุญ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบุญ เอาบุญด้วยกันครับ
สาธุบุญก็ได้นำกัน ได้บุญนำกันคือเก่าแล้วพี่น้อง คนเฮ็ดก็ได้บุญ คนสาธุ อนุโมทนาสาธุก็ได้บุญ
อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยไปดังไฟให้แพรวาก่อน เพราะว่ามันใช้เวลาโดนเติบ
ซั่วถ่านสิกล้า
ซั่วถ่านสิกล้า ซั่วสิย่าง ซั่วสิสุก
แม่น
มันต้องมาแพ็คใส่เป็นชุดๆ อีกนะ อ่ะ รอติดตาม ครับผม แพรวาเสียบไม้ครับผม ไส้กรอกวุ้นเส้น ตัด
ตัดแล้วก็เสียบ
ตัดแล้วก็เสียบ ครับ แผนกคนดังครับผม กำลังก่อไฟ ไฟกำลังจะติดนะครับ แผนกคนดัง ถ่านชาโคอย่างดีเลยนะครับ ถ่านไม้มะขามครับผม กล้าดีครับ กับบรรยากาศ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ นะแม่นะ
โรงทานหลายเด้มื้อนี้
ฮะ
โรงทานหลาย
ครับผม ทำบุญ แจกชาวบ้าน ให้ได้รับประทาน ขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่อุดหนุน
ที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้
ให้เฮาเป็นสะพานบุญ แล้วก็ซอยอุดหนุนแพรวานำ ให้เฮามีรายได้นำ <laughs> เนาะ เพิ่นก็ซอยเฮ็ดบุญ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับผม มีน้ำอีกเด้อพี่น้อง อย่าลืมน้ำ เดี๋ยวทำการย่างก่อน มันหลายแหมพุ้นน่ะ
บ่แม่นน้อยๆ เด้ เห็นหอยจั่งซี้คือหน่อยซื่อๆเด้
<laughs> เห็นหอยหอยจั่งซี้มันสองแถวพุ้นเนาะพี่น้อง
แม่นสองแถว เฮาสิไปย่างพู้นมันบ่ทันดอกพี่น้อง
ไปย่างพุ้นบ่ทัน
บ่ทัน เพราะว่าคนลืมๆๆๆๆๆ
บ่ทันคน คนลืมๆ หุ่มเทื่อเดียว
แม่น
ครับผม เราก็ต้องย่างแบ่งเป็นชุดๆ ไป
เฮ็ดเป็น
ผักเจ้าพอบ่ล่ะแม่
ผักเดี๋ยวถ้าบ่พอเอาตัดใส่เพิ่มก็ได้
โอเค อ่ะ ท่าเตาแป๊บนึงครับ
ย่างใจเย็นๆ ไฟอ่อนๆ
ครับ ถ่านบ่ทันได้พี่น้อง ถ่านมันยัง ไฟมันยังไหม้บ่ทันหมด เดี๋ยวมันแห้งมันไหม้ครับผม
ไหม้ก่อนสุก
ไหม้ก่อนสุก เดี๋ยวรอถ่านครับผม ครับ แต่ว่าก็เสียบไม้ โอ้
นี่ล่ะเนาะพี่น้อง ความมุมานะของคน เห็นบ่ ข้อยก็เฮ็ดได้คือกัน
งัดมันมือ งัดสองรอบพุ้นเด้
ถ้าข้อยตั้งใจว่าข้อยสิเฮ็ดอิหยังแล้วนี่ ข้อยคือสิเฮ็ดแหมพี่น้อง คือบ่แม่นว่าตั้งใจสิเฮ็ดแล้ว โอ้ย ตั้งใจคือตั้งใจอีหลี ทำบุญ
ลงเตาครับผม แม่ค้าคนสวย เตรียมของแต่เช้า น้ำยังไม่ได้อาบเลย ทำเสร็จก็จะอาบน้ำ ใส่เสื้อบักกะแหลง
เสื้อในก็บ่ได้ใส่
<laughs> เสื้อในก็บ่ใส่บ่
เสื้อในบ่ได้ใส่
โอ้ย เว้าบาปได้ มันบ่ได้ใส่อีหลีตลอดพี่น้อง
<laughs>
เอ้า
มีไผเห็นดอก
อยู่บ้าน บ้านเจ้าของเดียวก็ใส่ดอก ขอโทษขออภัยนำ เว้าตรงๆ นี่แหละ
ก็เว้าตรงๆ นี่แหล้วเนาะ บ่ได้ใส่ก็บ่ได้ใส่
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนี่ เดี๋ยวสิฟ้าวย่างซอยแพรวาเนาะพี่น้อง
ย่างใจเย็นๆ
มันใจเย็น
ใจเย็นบ่ได้เลย เทื่อมันบ่ทันเวลา แต่ว่าเราต้องเฮ็ดดีๆ เพราะว่าไปเฮ็ดบุญ
ครับผม โดยพิถีพิถันเฮานั่นล่ะเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปจัดใส่ชุดนำกันครับผม เดี๋ยวขอเวลาย่างก่อนเนาะพี่น้อง มันสิโดนโพด
ฮะ เดี๋ยวไส้กรอกจะกระเด็นใส่เหรอ ขอกินหน่อย
โอ้ ไป นิดเดียว กินอะไรลูก นี่ตื่นกินองุ่น แต่ว่าย่างมาจักชั่วโมงล่ะ
สอง
เกือบ 2 ชั่วโมงเลยพี่น้อง ชั่วโมงกว่า เกือบ 2 ชั่วโมงละ ห้องจะได้ผ่านไปครึ่งนึงแล้ว ผ่านไปครึ่งนึงแล้ว พี่ บ่ทันเสียบไม้นี่อีก
ไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ครับผม ทันอยู่ดอก
แต่จะเกิน 10 โมง
ที่แพรวาย่าง โอ้ พี่น้อง ย่างแต่ตี 5 ตี 5 กว่า นี่แพรวากะสิมัดเป็นถุงครับผม สิฟ้าว สิบ่ทันอยู่นี่พี่น้อง 9 โมงกว่าแล้ว นะ เดี๋ยวตาหน่อยซอยกันครับผม เตรียมของแต่เช้าเลยครับ
ได้ถุงละสองไม้พี่น้อง
ครับ
พ่อมัดปากให้แม่เลยเด้อ
เออ ใส่เลย เดี๋ยวมัดให้ เตรียมครับ เป็นชุด เป็นชุด ชุดละคู่ครับผม ชุดผัก โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่วัดกับอีกคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับ สิฟ้าว สิฟ้าว มันสิบ่ทันครับผม สวัสดีครับ